ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2568 คำว่าอุเบกขา คือการเข้ามาใกล้ชิดกับปัญหา แล้วหาทางแก้ไข ทำไมทุกวันนี้ไม่มีมรรคไม่มีผล ก็เพราะเหตุที่ว่าไม่ได้กำหนดลงมาที่ใจ ก็ไปทอดธุระไม่ได้เข้ามาที่ปัญหา ปัญหามันเกิดจากอะไร เกิดจากเราไปยึดที่ว่าสมุทัย ที่เราเข้าไปตั้ง เข้าไปคิดเข้าไปปรุงเข้าไปแต่งไปยึดไปถือ มันก็กลายเป็นตัวเป็นตน เป็นสัตว์เป็นบุคคลขึ้นมา ที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส
เสียงที่เขาทำงาน เราฟังให้มันเป็น เรื่อง ให้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเราฟังเป็น มันก็เป็นของที่ไม่เที่ยง เดี๋ยวเดียวมันก็หายไป ถ้าเรากลับมาอยู่กับตัวของเรานะ เสียงไม่ได้ยิน ฝนตกยังไม่ได้ยิน ฟ้าร้องนี่ยังไม่รู้สึก ฝนตกก็ไม่รู้สึกเวลาเราเดินจงกรมอยู่ แต่เวลาจิตมันสงบ ฝนตก ขนาดเปียกไปหมด เราไม่รู้สึกว่ามีฝนตก ฝนตกฟ้าร้องก็ไม่รู้สึก พอเราเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว มันจะขาดจากอารมณ์ข้างนอก การทำสมาธิภาวนา เราพยายามเข้าไปอยู่ข้างใน เราอย่าออกไปข้างนอก คนส่วนมากชอบออกไปข้างนอก จาก ชาดกต่างๆจากเรื่องต่างๆจากอะไรต่ออะไร อย่างเรื่องกาลามสูตรหรือกาลามโคตร ท่านไม่ให้ไปฟังข้างนอก ไม่ให้ฟังว่านี่คืออาจารย์ของเรา นี่คือบุคคลที่เราควรเคารพ ไม่ให้เชื่อ ในคนเหล่านั้น กาลามโคตร กาลามสูตร แล้วพอผู้เจ้ามาเขาก็มาทูลถามผู้เจ้าว่า พวกลัทธิต่างๆเขามาเสี่ยมสอนไว้เรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้น ผู้เจ้าบอกว่าเรื่องลัทธิต่างๆหรือเรื่องคำสอนต่างๆ มันเป็นไปกับมรรคไหม เป็นไปกับข้อปฏิบัติไหม เป็นไปกับอริยสัจไหม ถ้าอริยสัจมันไม่เกิดขึ้นมาที่หัวใจของเรา เรื่องต่างๆเหล่านั้นก็เป็นเรื่องไร้ประโยชน์ ไร้สาระ ไม่ควรจะเอาไปเป็นอารมณ์ของใจ ฉะนั้นถึงว่าการทำงานในทางพระพุทธศาสนา ความเข้าใจของคนโดยส่วนมาก กับความจริงมันเป็นคนละเรื่องกัน ก็ไม่ได้แตกต่างกับหมาตากฝน พอหมาตากฝนมันเปียกอยู่ตอนที่มันตากฝนแต่พอมันเข้าร่มมันสะบัดตัวออกหมด นั่น คนที่ได้ยินได้ฟังมามากมายขนาดไหนก็ตาม มันไม่เข้าไปถึงใจ จะอ่านตำรับตำรา หรือจะท่องบนสาธยายขนาดไหนก็ตาม มันอยู่ข้างนอกไม่ได้เข้าไปในใจ ตัวอริยสัจมันไม่เกิดขึ้นมาที่ใจ ในเมื่อตัวอริยสัจมันไม่เกิดมาที่ใจ สิ่งที่เรารู้มาทั้งหมดเป็นของปลอม พระเจ้าถึงว่า ธรรมะคำสั่งสอนของเราตถาคต ถ้ามันเข้าไปปฏิสันถานอยู่ในสันดานของปุถุชน ย่อมเป็นของปลอมโดยแท้ แต่ถ้าธรรมะคำสั่งสอนของเราตถาคต ถ้ามันเข้าไปปฏิสันถานอยู่ในสันดานของพระอริยบุคคล ย่อมเป็นของจริงโดยแท้ มันเป็นยังไงอ่ะพระ มันก็เป็นนกแก้วนกขุนทอง พูดภาษาคนได้จริง แต่เข้าใจความหมายไหม ที่เขาให้พูด มันมีตัวหนึ่งนกขุนทองอยู่ที่วัด ธุดงคนิมิต ปี1918จะมาเดินผ่านมาตรงนั้น มาพักอยู่ที่นั่น แล้วก็ไปสอนมัน บอกมันให้มันบอกว่าหลวงพ่อไม่อยู่ บอกว่าหลวงพ่อไม่อยู่หลวงพ่อไม่อยู่ ไปที่นู่นหลวงพ่อไม่อยู่ แล้วก็บอกมันอยู่อย่างนั้นอยู่2 วันฮะเนี่ยนกขุนทองเรียบร้อย พอมันเห็นใครมาก็ตามมันจะบอกว่าหลวงพ่อไม่อยู่ไปนู่น ทั้งที่หลวงพ่อก็นั่งอยู่ในกุฏินั่น อันนี้เพิ่นเอาไว้นอกกุฏิตรงทางเข้าไป ทางผ่านเข้าไปธรรมดามันจะร้องแก้วจ๋าแก้วจ๋า แต่เราไปสอนมันให้มันรู้จักคำว่าหลวงพ่อไม่อยู่ หลวงพ่อไปนู่น บอกมัน3 วันพอวันที่3นี่ได้ผล ทดลองให้เณรเดินผ่านมามันก็บอกว่าหลวงพ่อไม่อยู่หลวงพ่อไปนู่น มันพูดได้ แต่มันเข้าใจไหมว่าคืออะไร คนที่ อ่านตำรับตำราต่างๆศึกษาพระธรรมวินัยต่างๆก็เหมือนกัน เราอ่านภายนอก ไม่ได้อ่านเข้าไปที่ใจของเรา อย่างพรหมวิหารสี่ เมตตาตนเมตตาสัตว์ กรุณาตนกรุณาสัตว์ มุทิตาตนมุทิตาสัตว์ อุเบกขาตนอุเบกขาสัตว์ แต่บัดนี้เราไปใช้คำว่าอุเบกขาคือการทอดทุระ มันคนละเรื่องกันเลย คำว่าอุเบกขาคือวางเฉย การวางเฉยก็คือการทอดทุระ แต่จริงๆแล้วคำว่าอุเบกขาคือการเข้ามาใกล้ชิดกับปัญหา ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมานั่นคืออะไร แล้วเราเข้ามาใกล้ชิดกับปัญหานั้นแล้วก็หาทางแก้ไข นั่นถึงได้เรียกว่า อุเบกขาตนอุเบกขาสัตว์ เรามาต้องมาอุเบกขาตัวเราก่อน ตัวเราเข้าใจปัญหาไหม หรือตัวเราไม่เข้าใจปัญหา ปัญหาของสัตว์โลกทุกวันนี้มันเกิดจากอะไร เกิดจากความแก่ เกิดจากความเจ็บไข้ได้พยาธิ เกิดจากความเปลี่ยนแปลง เกิดจากความไม่เที่ยง คือเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ได้อยู่ในบังคับบัญชาของใคร นั้นถึงว่าบัดนี้ปัญหาอันนี้ เราไปทอดธุระเสียบัดนี้ ก็คือวางเฉย วางเฉยก็คือการทอดธุระ แต่ปัญหาอันนี้คำว่าความแก่ ความเจ็บไข้ได้พยาธิความแตกสลายความแตกดับ ลองให้มันเข้ามาอยู่ที่ใจของเราดูสิบัดนี้เราจะทำยังไง กับตัวของเรา เมื่อเราจะแตกดับ เราจะวางใจของเรายังไง ที่จะไป เทวโลกพรหมโลกนิพพาน เราจะหาช่องทางไปยังไงถึงจะไปได้ แต่เราไปใช้คำว่าอุเบกขาคือการวางเฉย การวางเฉยคือการทอดธุระ ไม่เข้าใจในปัญหานั่น คำว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เราไปเข้าใจคำว่าอุเบกขาคือการวางเฉย การวางเฉยคือการทอดธุระภาษา จริงๆแล้วเราเอาปัญหาที่มันมีอยู่กับตัวของเราเนี่ยเข้ามาแก้ไข อย่างปัญหาความแก่ ปัญหาความเจ็บไข้ได้พยาธิปัญหาความที่จะแตกจะดับ มันเป็นปัญหาอยู่กับคนทุกคนทุกตัวสัตว์ ทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย อยู่ด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยกันทั้งหมดนั่น แล้วบัดนี้จะทำยังไงกับตัวของเรา ฉะนั้นถ้าหากเราเข้าใจคำว่าอุเบกขา คือการเข้ามาใกล้ชิดกับปัญหาปัญหาที่มันมีอยู่คือความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ที่เราจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี่คือตัวปัญหาของเรา ฉะนั้นเราจะใช้ความสงบระดับไหน เราถึงจะข้ามเวทนาที่มันเกิดขึ้นมาได้ เวทนาขั้นธรรมดา เวทนาจากการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เวทนาจากความหิวความกระหายต่างๆพวกนี้ นี่เราจะทำยังไงกับตัวของเรา คำว่าเวทนาเพราะมันเป็นสมบัติของเรานะบัด รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นสมบัติของเรา มีมาแต่เมื่อเกิด มีมาแต่เมื่อปฏิสนธิวิญญาณพัฒนาตัวเองมาตามลำดับ สุดท้ายมาก็จะแตกจะดับนี่ วันนี้เราจะแก้ไขปัญหาอันนี้ยังไงกับตัวของเรา ฉะนั้นถึงได้ว่าโอปนยิกธรรมน้อมเข้ามาดู เข้ามาดูอะไรมาดู ความไม่เที่ยง เมื่อมันไม่เที่ยง มันก็เป็นของที่มันแปรปรวนเมื่อมันเป็นของที่แปรปรวนก็ไม่ใช่เราและไม่ใช่ของของเรา มันก็เป็นอะไรล่ะเนี่ยมันก็เป็นทุกข์นั่นเรามาเห็นทุกข์ เรามาเห็นอริยสัจ ทุกข์เป็นสิ่งกำหนดรู้นั่น สมุทัยเราจะต้องละต้องวาง ฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจกับตัวของเรา ถ้าหากเราทำความเข้าใจกับตัวของเราได้แล้ว ไม่มีปัญหาในภาคปฏิบัติ ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าว่าไว้หมดแล้ว สมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ฌานคือการเพ่ง ผู้เจ้าพูดไว้หมดแล้วตำรับตำรามีให้อ่านให้ศึกษา แต่ ก็ไปทอดธุระอีก คือวางเฉย วางเฉยคือการทอดธุระ กับปัญหาของตัวเองที่มีอยู่ในโลก ฉะนั้นปัญหาอะไรก็ตามที่มันมีอยู่ในโลกอันนี้เราจะต้องเข้าไปศึกษาเราเข้าไปแก้ไข เราเข้าไปทำความเข้าใจ ถ้าหากเราเข้าไปทำความเข้าใจกับปัญหาต่างๆแล้วบัดนี้ เราอยู่อย่างสบายอยู่อย่างปกติสุข เราจะอยู่ในท่ามกลางอะไรก็ตามเราอยู่อย่างปกติสุขของใจเรา เพราะใจเราไม่ได้ ไปสนใจกับเรื่องภายนอก เรามาสนใจอยู่กับเรื่องภายในใจของเรานี่ ใจของเราเนี่ยมันข้ามเวทนาได้ไหม ถ้ามันข้ามเวทนาได้แล้วไม่มีปัญหา ข้ามรูปข้ามเสียงข้าม รูปเราก็ไม่ได้มองเพราะเรามองมาที่ใจของเรา เสียงเราก็ไม่ได้สนใจ ฝนจะตกแดดจะออกฟ้าจะผ่าก็ไม่ได้ไปสนใจมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรที่ใจของเรา ใจของเราอยู่ข้างในนู่น ฉะนั้นการปฏิบัติหรือการทำความเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้านั้น เราจะต้อง สันทิฏฐิโก เรียกร้องสัตว์ทั้งหลายมาดูธรรม โอปนยิโก น้อมเข้ามา ไม่ได้ให้เพ่งออกไปข้างนอกนะ นั่นมันตรงกันข้ามกับความเป็นอยู่ของเราละบัด คำว่า สันทิฏฐิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตัง มันรู้ขึ้นมาที่ใจของเราไหม คำว่าปัญหาต่างๆที่มีอยู่กับตัวของเราเนี่ย ถ้าปัญหาต่างๆเราเห็นเรารู้เราก็แก้ไขได้ถ้าปัญหาต่างๆเราไม่เห็นเราไม่รู้มันแก้ไขไม่ได้หรอก จะเกิดมาอีกกี่ภพกี่ชาติก็คือเก่า เปล่าประโยชน์ ไม่ว่าจะไปอยู่ในภพไหนภูมิไหนแดนไหนก็ตาม เพราะเราไม่เข้าใจปัญหา ต่อเมื่อเราเข้าใจปัญหาแล้วมันถึงจะทำได้ คำว่าสันทิฏฐิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง รู้ไหมว่าเราข้ามเวทนาได้หรือไม่ได้ปัจจุบัน เราทำความเข้าใจกับธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าที่เป็นอริยสัจได้หรือไม่ได้นะ มีอยู่แค่นี้เนี่ยตัวปัญหา จิตเรากำหนดได้ตลอดเวลาไหมจะเข้าสู่ความสงบ หรือตัวของเรากำหนดได้ตลอดเวลาไหมจะเข้าสู่การพิจารณา เราจะเข้าสู่ การวิตกวิจารณ์เนี่ยเราทำได้ไหมเราวิตกในเรื่องอะไรวิจารณ์ในเรื่องอะไรนั่น ทำได้หรือไม่ได้ ถ้าเราทำไม่ได้ เราไปทอดธุระใช่ไหมเดี๋ยวนี้ คือเราวางเฉย มันไม่ขนขวายไม่กระตือรือร้น สำหรับที่จะหาความสุขใส่ตน เราไปแสวงหาแต่ความทุกข์ใส่ตน ไม่ได้เคยคิดเลยที่จะแสวงหาความสุขใส่ตน มีแต่ความทุกข์ มีแต่ไฟ ไฟมันลุกโพลงอยู่ตลอดเวลาในกายของเราในใจของเรา ไม่เผาลน ทั้งเผาทั้งลน ออกไปทั่วบ้านทั่วเมือง เพราะไฟมันไหม้ ไฟอันนี้มันร้อนทั้งกลางคืนร้อนทั้งกลางวัน กลางคืนก็เป็นควันกลางวันก็เป็นเปลว ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ ทำไมทุกวันนี้ไม่มีมรรคมีผล ก็เพราะเหตุที่ว่าไม่ได้กำหนดลงมาที่ใจ ไปทอดธุระไม่ได้เข้ามาที่ปัญหา ปัญหามันเกิดจากอะไรเกิดจาก เราไปยึด ที่ว่าสมุทัยที่เราเข้าไปตั้งเราไปคิดเราไปปรุงไปแต่ง ไปยึดไปถือ มันก็กลายเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลขึ้นมาละบัด ที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาส เราไปทอดธุระซะว่าคำว่าสักกายทิฏฐิเราก็ทอดธุระ เราไม่ได้เอามาไข้ควรไต่ตองพินิจพิจารณา หาทางที่จะจัดการกับตัวของเรา วิ่งทำมันยังไม่ทันเลยนะเดี๋ยวนี้วันหนึ่งคืนหนึ่ง มันหมดไปแล้วคืน วันหนึ่งหมดไปแล้วยังไม่เสร็จยังไม่ได้งานอะไรเลย งานยังไม่ได้อะไรเลย แต่มันหมดวันหมดคืนไปแล้วเนี่ย
ขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรม สวดพระพุทธมนต์เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันจันทร์ที่ 13 ตุลาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ อาคารเวฬุวันคิลานุปัฎฐาก ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดสาขาของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ ประจำปี 2568 ดังนี้ค่ะ วันที่ 10-11 ตุลาคม 2568 วัดป่าพิสิทธินากอก จังหวัดน่าน วันที่ 11-12 ตุลาคม 2568 วัดป่ามณีการ จังหวัดนนทบุรี วันที่ 17-18 ตุลาคม 2568 วัดป่ากุลสุวรรณ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 22-23 ตุลาคม 2568 วัดจิตมงคล จังหวัดราชบุรี วันที่ 25-26 ตุลาคม 2568 วัดสวนป่าสิริธโร จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 1-2 พฤศจิกายน 2568 วัดเวฬุวันและวัดป่าแก้วกุลเจริญ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วพบกันนะคะ ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1